คุยกันวันเสาร์ช่วง Cooking Club
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมช่วง Cooking Club วันนี้นะคะแจงพามาที่ร้าน ดอร์ เช่ ค่ะ วันนี้จะพามาชมการทำสลัดถั่วแขกค่ะ หรือชื่อภาษาฝรั่งเศสว่า
สลัดมองชูครับ
เอาละค่ะ เริ่มเลย
มี ถั่วแขกหรือว่า green bean ก็ได้ เสร็จแล้วก็ไปต้มน้ำให้เดือดใส่เกลือเข้าไปในน้ำด้วยเสร็จแล้วก็เตรียมน้ำแข็งกับน้ำไว้
ค่ะ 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 ค่ะ
เพื่อช็อกน้ำเย็นถั่วจะได้แบบรักษาสีเขียวแล้วก็ความกรอบด้วย
ค่ะ
แต่ทีนี้เราก็ต้องการ pancetta
แพนเชต้า
ที่ใช้คล้ายๆกับเบคอนแต่ pancetta รสชาติจะ
อันนี้เป็น
หอมกว่าครับ
อันนี้นะคะก่อนที่
ใช่ครับ ก่อนจะเอาไปทอด อันนี้ก็เป็นวอลนัทนะครับ รสชาติมันๆ ออกมันๆนิดๆในสลัดใช่ครับ
ค่ะเคี้ยวแล้วจะเป็น กรุบกรอบหน่อยหนึ่งค่ะ
แล้วก็จะมี ปาสเล่แล้วก็จะมีชายมาหั่นเป็นฝอยครับ
ค่ะ ต่อไปค่ะ
แล้วก็จะมี celery เป็นก้าน celery และหั่นบางๆ
ค่ะ
ตัวนี้จะเป็นใบ tarragon tarragon นี่จะกลิ่นออกแบบอมเปรี้ยวนิดๆแถวนี้สุดท้ายก็เป็นใบของ celery
อันนี้
ซอสนี่ก็จะเป็น
ค่ะ
จะมีส่วนผสมก็จะมีมายองเนส
อืม
มี pickle มี caper
ค่ะ
แล้วก็จะมีไข่แดง ไข่ขาว เสร็จแล้วก็บดเข้าอีกทีหนึ่ง
อืม
ให้ทุกอย่างละเอียดแล้วก็ออกเป็นแบบซอสสลัดได้ใช่ครับ
ค่ะแล้วว่าเป็นตัวนี้ ค่ะ
วิธีการประกอบก็ ถั่ว
ใส่ถั่วลงไป
อันนี้ตามชอบนะครับ celery
ค่ะ ค่ะ
แต่นี่ก็เป็นเมนูที่ว่าคิดขึ้นมาเอง
อันนี้คือพี่ตุคิดขึ้นมาเองเลย
ใช่ครับ คิดขึ้นมาเอง ในทีนี้เราก็ลง
ค่ะ
ซอสแล้วก็คน คนให้เข้ากัน
แล
ง่ายๆนิดเดียว้เลยครับ
ว เสร็จแล้วเราก็ใส่
ใช่ครับ ทีนี้เราก็ใส่ ของผมขอใช้มือนะครับ
ค่ะ
ปันเชต้า
ค่ะ
วอลนัท เสร็จแล้วก็ tarragon
ค่ะ
สุดท้ายก็ celery leaf
Hey, I wanna know my mama name.
ชิง สลัดถั่วแขกค่ะ เมนูเพื่อสุขภาพสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณนะคะ พี่ตุ๊มากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
สำหรับท่านผู้ชมนะคะที่อาจจะดูวิธีการทำไม่ทันนะคะ เข้ามาดูที่เว็บไซต์ของเราค่ะ bangkokvoice.com สัปดาห์หน้านะคะเสาร์หน้าแจงจะพาไปชมเมนูเด็ดๆที่ไหนอย่าลืมติดตามชมนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ
We may all.